พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มหาบพิตรผู้ทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภก
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ แต่เดิมมาข้าพเจ้าได้มีจิตศรัทธาเลื่อมใส และได้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ด้วยวิธีนั้นๆอยู่แล้ว ฉะนั้น บัดนี้ข้าพเจ้าได้เถลิงถวัลยราชสมบัติบรมราชาภิเษกแล้ว จึงขอมอบตัว แด่พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และพระสังฆเจ้า กะได้รับ การจัดการให้ความคุ้มครองรักษาพระพุทธศาสนาโดยชอบธรรมตลอดไป ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงจำไว้ด้วยดีว่า ข้าพเจ้าเป็นพุทธศาสนูปถัมภกเถิด
ความเป็นชาติไทยของเราทุกยุคทุกสมัยนั้นเกิดขึ้นได้เพราะความเกื้อหนุนกันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับสถาบันศาสนามาแต่ครั้งสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี และรัตนโกสินทร์ พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงทศพิธราชธรรม พระราชจริยวัตร10 ประการเพื่อยังประโยชน์สุขให้เกิดแก่ประชาชน เป็นที่ชื่นชมยินดีประจักษ์ชัดแก่สายตาชาวโลก ทุกพระองค์ทรงบริบูรณ์ด้วยทาน ศีล บริจาค ความซื่อตรง ดำรงในสัตย์สุจริต ทรงอ่อนโยน ทรงสัมมาคารวะอ่อนน้อม แก่ท่านผู้เจริญโดยวัยและโดยคุณ ทรงบริบูรณ์ด้วยความเพียร เอาพระราชหฤทัยใส่ในการปกครองพระราชอาณาเขตและประชาชนให้มีความสุขปราศจากภยันตราย ทรงบริบูรณ์ด้วยความไม่โกรธ และทรงมีพระเมตตาอยู่เสมอ ทรงดำรงไว้ซึ่งความไม่เบียดเบียน กอบด้วยพระราชกรุณา ทรงมีพระราชหฤทัยดำรงมั่นในพระขันติอดทน พระเมตตากรุณาธิคุณ ทรงรักษาความยุติธรรม ความไม่ประพฤติผิดในขัตติยราชประเพณี ทรงดำรงอยู่ในพระราชจริยวัตรของพระมหากษัตริย์อย่างแท้จริง พระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ทรงตั้งมั่นในความเป็นอัครศาสนูปถัมภกมาอย่างต่อเนื่อง ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ 1ทรงสร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามทรงชำระพระไตรปิฎก รัชกาลที่ 2ทรงเป็นพระภิกษุสงฆ์พระองค์แรกที่ผนวดณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และทรงนำวันสำคัญทางศาสนาคือวันวิสาขบูชามาเป็นวันสำคัญในแผ่นดินไทย รัชกาลที่ 3ทรงมีพระราชดำริให้สร้างวัดราชนัดดาโลหะปราสาท รัชกาลที่ 4ทรงผนวดเพื่อศึกษาพระธรรมวินัยถึง 27 พรรษา รัชกาลที่ 5ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงเรียนสอนพระปริยัติธรรมขึ้นตามวัดต่างๆเพื่อเป็นสถานที่ศึกษาเล่าเรียนของพระภิกษุและสามเณร รัชกาลที่ 6ทรงจัดให้มีการศึกษาพระปริยัติธรรมขึ้นอีกหลักสูตรหนึ่งเรียกว่า หลักสูตรนักธรรม เพื่ออบรมพระภิกษุสามเณรที่มีโอกาสบวชเรียนน้อยวันแล้วลาสิกขาบท ให้ได้รับความรู้ในทางพระพุทธศาสนาตามสมควร รัชกาลที่ 7ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการกระทำสังคายนาพระไตรปิฎกขึ้นตั้งแต่พุทธศักราช 2468 ถึงพุทธศักราช 2473 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 นับว่าเป็นการกระทำสังคายนาครั้งที่ 3 ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ และทรงจัดพิมพ์พระไตรปิฎกจากแบบใบลานมาเป็นแบบรูปเล่มที่สมบูรณ์เป็นครั้งแรกในประเทศไทย รัชกาลที่ 8 พระองค์ทรงประกอบพิธีปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ พระองค์ทรงตั้งพระราชหฤทัยว่าจะผนวดในพระพุทธศาสนา ทรงขอสังฆราชานุเคราะห์ในการศึกษาตำราทางพระพุทธศาสนาเพื่อใช้ในการเตรียมพระองค์ ในการที่จะผนวด ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์บำรุงวัดวาอารามกับพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์แก่ศาสนาอื่นตามสมควร ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ 9 เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระปฐมบรมราชโองการที่บริบูรณ์พร้อมต่อการปกครองประเทศชาติและประชาชน ทำให้ประเทศไทยเป็นเมืองที่งดงามด้วยศาสนาและทศพิธราชธรรมในพระองค์ที่มิอาจหาถ้อยคำใดมากล่าวเปรียบได้ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ 10 ทรงมีพระราชจริยวัตรอันงดงาม ทรงยึดมั่นสืบสานโบราณราชประเพณีได้อย่างเคร่งครัดบริบูรณ์ ทรงปฏิบัติได้อย่างสง่างามเสมอมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ในการตามเสด็จพระราชบิดาพระราชมารดา และทรงเป็นผู้แทนพระองค์ปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านศาสนา ทรงแสดงพระองค์เป็นพุทธมามกะที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามเมื่อวันที่ 3 มกราคม พุทธศักราช 2509 ก่อนเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ เมื่อเจริญพระชนมายุ 26 พรรษา พระองค์ทรงมีพระราชศรัทธาทรงผนวดในบวรพุทธศาสนาเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2521 โดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช วาด วาสโน เป็นพระอุปัชฌาย์ สมเด็จพระญาณสังวร เจริญสุวัฒโน เป็นพระกรรมวาจาจารย์ สมเด็จพระธีรญาณมุนี ทีปุณณโก ถวายอนุศาสน์ ทรงได้รับการถวายพระราชสมณนามว่า วชิราลงกรโน หลังจากนั้น เสด็จพระราชดำเนินไปประทับณวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร ระหว่างทรงผนวด ทรงศึกษาพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดเป็นเวลา 15 วัน แล้วจึงทรงลาสิกขาเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2521 การเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกถือเป็นพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ไทยที่สืบทอดกันมาตามราชประเพณี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ 10 ทรงตระหนักถึงเรื่องนี้ โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพของพระภิกษุสงฆ์ในท้องถิ่นทุรกันดาร ปัญหาของพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธตามต่างจังหวัด มักจะไม่ได้รับความสะดวกในการรักษา เนื่องจากโรงพยาบาลบางแห่งต้องแออัดกับคนไข้คฤหัสถ์ที่มีจำนวนมากอยู่แล้ว ทำให้เกิดภาพที่ไม่เหมาะสม อีกทั้งการบำบัดที่โรงพยาบาลสงฆ์ในกรุงเทพมหานคร ก็มักจะมีปัญหาเรื่องหาที่พำนักก่อนเข้าโรงพยาบาล รวมถึงปัญหาค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จำเป็น โดยปัญหานี้พระสงฆ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือต่างประสบปัญหาความเดือดร้อนในเรื่องดังกล่าวเป็นอย่างมาก ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ 10 ทรงทราบปัญหาและตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างดี ดังนั้น โรงพยาบาล 50 พรรษา มหาวชิราลงกรณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีจึงเกิดขึ้นมาด้วยพระมหากรุณาธิคุณเพื่อขจัดขั้นตอนปัญหาต่างๆในการบำบัดอาการอาพาธของพระสงฆ์และเพื่อแบ่งเบาภาระของโรงพยาบาลท้องถิ่นในการบำบัดโรคภัยไข้เจ็บของประชาชนในชนบทอีกด้วย ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผลการดำเนินงานของโรงพยาบาลนั้นสามารถดำเนินงานให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ได้เป็นอย่างดี สุขภาพพลานามัยที่พระองค์ทรงตระหนักถึงความสำคัญนั้น มิใช่แค่เพียงส่งไปถึงพระสกนิกรเท่านั้น แต่รวมไปถึงพระศาสนาการขัดเกลาและหลอมรวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน หากสมณเพศผู้ทำหน้าที่นำคำสอนไปเผยแผ่แก่ประชาชน มีพลานามัยที่ดีแล้ว จะสามารถปฏิบัติกิจของสงฆ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังมูลนิธิโรงพยาบาล 50 พรรษา มหาวชิราลงกรณ์ได้น้อมนำแนวขับเคลื่อนตามแนวพระราชดำรัสตลอดมา ทรงเป็นประธานและควบคุมการก่อสร้าง พระพุทธรูป พระพุทธมหาวชิราอุตโมภาสศาสดา ณ หน้าผาเขาชีจันทร์ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เนื่องในปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปปฏิบัติพระราชกิจทางศาสนาเป็นประจำ อาทิ ทรงเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ตามฤดูกาล เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และยังทรงบริจาคพระราชทรัพย์เพื่อประโยชน์ทางศาสนาอีกมากมาย ทรงเปิดงานเมาริดกลางของศาสนาอิสลาม และร่วมกิจกรรมส่งเสริมคริสตศาสนา ศาสนาพราหมณ์ ฮินดู และศาสนาซิกส์อย่างสม่ำเสมอ ด้วยพระราชญาณทัศน์อันลึกซึ้ง พระองค์ทรงสถาปนาสมเด็จพระมหามุนีวงศ์อัมพรอัมพโร เป็นสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ที่ 20 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เฉลิมพระนาม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก โดยพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชด้วยพระองค์เอง เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 60 เพื่อเป็นหลักชัยทางศาสนา เป็นที่ยึดเหนี่ยวให้กับปวงชนชาวไทยของพระองค์ พระราชจริยวัตรอันลึกซึ้งของพระองค์อีกประการหนึ่งคือ ทรงมีพระกตัญญูภาพอย่างสูงยิ่ง เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2562 พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เฉลิมพระนาม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ วาดวาสโน สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 18 ซึ่งเป็นพระราชอุปัธยาจารย์ของพระองค์ และสมเด็จพระญาณสังวร เจริญสุวัฒโน สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 19 ซึ่งเป็นพระราชกรรมวาจาจารย์ของพระองค์ ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้า ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ 10 ทรงมีพระราชศรัทธายิ่งในการสืบทอดบวรพุทธศาสนา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดพิธีมหามงคล บำเพ็ญพระราชกุศล อุทิศถวายแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระบุรพกษัตริยาธิราชเจ้า แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระลานพระราชวังดุสิต อัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญ ประดิษฐานเป็นพระประธานในพิธี เพื่อให้ประชาชนสักการะบูชา พระราชทานภาพวาดฝีพระหัตถ์จัดพิมพ์บนปกหนังสือบทเจริญพระพุทธมนต์ พระราชทานให้ประชาชนร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนา สืบสานพระราชปณิธาน ธรรมราชินี ในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อปลูกธรรมะในจิตใจประชาชนเป็นมงคลแก่ชีวิตและประเทศชาติสืบไป ประเทศไทยดินแดนที่งดงามด้วยพระพุทธศาสนาและศาสนาทั้งหลาย ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารแห่งพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า พระองค์ทรงงานสืบทอดพระศาสนาได้อย่างสง่างามตามรอยพระยุคลบาทพระบรมราชชนกพระบรมราชชนนีและพระบรมราชบุพการีทุกพระองค์ มิเพียงเท่านี้ พระบรมราชวงศ์ทุกพระองค์ก็ทรงปฏิบัติแทนพระองค์ได้อย่างงดงามเช่นเดียวกัน ดังพระดำรัสสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ความตอนหนึ่งว่าสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงตั้งพระราชหฤทัยมั่น ในอันที่จะทำนุบำรุงประเทศชาติและประชาชน ให้สมบูรณ์พูนผลด้วยความผาสุกสิริสวัสดิ์ ทรงสอดส่องสุขทุกข์ของชนในชาติด้วยพระราชญาณทัศน์อันเฉียบแหลมและกว้างขวาง ทรงพิทักษ์และคุ้มครองพระบวรพุทธศาสนา สมพระราชฐานะพุทธศาสนูปถัมภก ทรงแผ่พระบารมีมาโอบอุ้มคุ้มปกปวงประชาราษฎรผู้ทุกข์ร้อนลำเค็ญ ทรงสนับสนุนและเชิดชูผู้บำเพ็ญคุณงามความดีให้ได้มีกำลังใจในการทำงานอย่างปิดทองหลังพระ พระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าพระองค์นี้ หากผู้มีใจยุติธรรมได้เข้าถึงและซาบซึ้งเข้าใจอย่างจริงแท้ย่อมไม่มีวันจะผันแปรความจงรักภักดีไปเป็นอื่นได้เลย ย่อมเป็นบทเฉลยแห่งพระราชจริยาซึ่งสอดคล้องต้องตรงกับธรรมภาษิตที่ว่า อัชฌาสัยที่ทนไม่ได้เพราะกรุณา เป็นลักษณะของมหาบุรุษ